ไปต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ จัดกิจกรรมสร้างการเรียนรู้ในสถานศึกษาแบบออนไลน์ เน้นการวิเคราะห์และพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาและนักเรียนนักศึกษาค่ะ ดร.อรรถพลสังขวาสีรองเลขาธิการกอศ.ได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ได้มุ่งเน้นการส่งเสริมและผลักดันให้สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่งไม่ยอมรับและต่อต้านการทุจริตผ่านกระบวนการปลูกฝังวิธีคิดสร้างจิตสำนึกให้มีความซื่อสัตย์สุจริตปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมโดยผ่านการจัดกิจกรรมสร้างการเรียนรู้ในสถานศึกษากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นการคิดวิเคราะห์และพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาและนักเรียนนักศึกษาให้เกิดจิตสำนึกตระหนักรู้เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตคุณธรรมจริยธรรมไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน โดยได้นำกระบวนการลูกเสือช่อสะอาดมาเป็นกระบวนการจัดกิจกรรมที่สามารถพัฒนานักเรียนนักศึกษาอาชีวะให้ตระหนักถึงความสำคัญการทุจริตคอร์รัปชันเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมมีระเบียบวินัยซื่อสัตย์สุจริตและต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ การจัดโครงการดังกล่าวในครั้งนี้นะคะถึงแม้อยู่ในช่วงของสถานการณ์ความรุนแรงการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มีมาตรการปรับรูปแบบและวิธีการประชุมฝึกอบรมในรูปแบบออนไลน์ค่ะเพื่อเป็นไปตามมาตรการ Social Distancing เว้นระยะห่างทางสังคม